Green Screen นะครับ ก็คือการซ้อนวิดีโอแบบโปร่งแสงนั่นเองนะครับ ก็หลักการของมันก็คือการที่เราจะเอาวิดีโอที่จะเอามาซ้อนนั้นน่ะต้องมีbackground เป็นสีเขียวอยู่ข้างหลังนะครับแล้วเราก็จะตัดส่วนสีเขียวออก แล้วก็เลือกแต่ส่วนที่ต้องการเอามาซ้อนวิดีโอที่เราต้องการนะครับ ก็ทำได้ยังไงเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูกันครับ โอเค อย่างแรกเลย เราก็ต้องมีวิดีโอหลักก่อนนะครับ แล้วก็วิดีโอที่มีฉากเขียวอยู่ข้างหลังเอามาซ้อนนะครับ ในที่นี้ผมเลือกเอาวิดีโอที่เป็นลูกไก่สีขาวนี่นะครับ ก็เราเลือกส่วนที่สมมุติว่าเอาตรงช่วงนี้แล้วกันนะครับ ก็ mark ไว้ก่อน แล้วก็ลากวิดีโอที่ต้องการมาซ้อนนะครับ ไว้ข้างบนตรงนี้นะครับอลองกด play ดูก่อนนะครับ
เข้าไป เราแต่งรากแล้วโตมารากสวยแน่ๆ
เป็นวิดีโอลูกไก่นะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้กดใช้คำสั่ง Green Screen มันก็ยังจะไม่โปร่งแสงนะครับ ก็วิธีการก็คือไปกดตรงวิดีโอตรงนี้ให้ขึ้นกรอบสีเหลืองนะครับ แล้วก็ไปคลิกตรง Overlay ตรงซ้อนวิดีโอเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ในคลิปที่แล้วผมได้อธิบายถึงการทำวิดีโอซ้อนวิดีโอในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ย้อนไปดูกันได้ตรงตัว i ข้างบนนี้นะครับ โอเค กลับมาตรงนี้คำสั่ง overlay ตรงนี้นะครับ Video Overlay Setting ลองกดเข้าไปดู ไปเลือกตรงคำสั่ง Cut Away เนี่ยครับ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ Green Screen นะครับ ปึ้ง เท่านี้ในส่วนสีเขียวของวิดีโอลูกไก่นะครับ มันก็จะหายไปนะครับอลองลองกด play ดูอีกทีนะครับ
ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปักเข้าไป
พอมาถึงตำแหน่งที่
เราแต่งรากแล้วโตมารากสวยแน่ๆ
มีวิดีโอนี้อยู่ ก็จะมีลูกไก่โผล่ออกมา
ในตอนที่ต้นมันยังไม่โตเต็มวัย
โดยที่ตัดส่วนสีเขียวออกไปนะครับ
ถ้าเรา
แล้วก็สมมุติว่าเราจะไม่อยากได้ลูกไก่อยู่ตรงกลางนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเคลื่อนย้ายวิดีโอที่เราซ้อนอยู่นะครับ ไปเลือกคำสั่ง picture in picture นะครับ เราสามารถจะเลือกตำแหน่งวางได้ แต่ Green Screen มันก็ไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าเราเลือกได้คำสั่งเดียวใช่ไหม เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าเราจะเอามาไว้ตรงนี้ได้ยังไงนะครับ ก็อันดับแรกก็เลือกตำแหน่งที่เราต้องการจะวางก่อนนะครับ สมมติว่าผมจะขยายขึ้นมานิดนึงให้มันตัวใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ สมมติว่าเอาประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เรามาตัดคลิปก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าความยาวเนี่ยของคลิปเนี่ยมัน สามสิบสองจุดห้า วิใช่ไหม ก็ไปกดตำแหน่งที่เริ่มต้นนะครับ ของวิดีโอคลิปข้างล่างนะ แล้วก็ Command B เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ไปตรงท้ายให้มันขึ้นแถบสีเหลืองก็คือหมายความว่า ตรงกับวิดีโอข้างบนนะครับ ก็คลิกตรงนี้ แล้วก็ Command B นะครับ เท่านี้คลิปข้างล่างก็จะได้ความยาวที่เท่ากันนะครับ แล้วก็รวบมันไปเลยครับ ทั้งข้างบนข้างล่าง แล้วเราจะ Copy นะครับ ก็คือ Command C หรือว่ากดคลิกขวาที่เมาส์นะครับ แล้วก็กด Copy ก็ได้ ทีนี้ เราจะออกไปข้างนอกโปรเจกต์ก่อนนะครับ แล้วก็ สร้าง โปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาก่อน ทีนี้ไปตรงหน้าไทม์ไลน์ของโปรเจกต์อันใหม่นะครับ แล้วก็กด Command V นะครับ ก็คือวางวิดีโอที่เรา Copy เมื่อกี้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ย เราจะทำการ Export นะครับ ก็คือ Save วิดีโอเนี่ยครับ ให้มันเป็นวิดีโอเดียวนะครับ เพื่อจะนำไปใช้วางทับไว้ข้างบนวิดีโอหลักที่เราต้องการอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดู Export นะครับ ไปที่ Export File ตรงนี้ แล้วก็ next ไป เราตั้งชื่อว่า Green Screen นะครับ น้องไก่ เซฟไปตรง Desktop เซฟเลยครับ ก็รอมัน Export แป๊บนึงนะครับ โอเค แชร์ successful นะครับ เราก็จะ ออกไปนะครับ แล้วก็ไปเข้าตรงโปรเจกต์ของเราเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการ import ไฟล์วิดีโอเมื่อกี้นะครับ Green Screen น้องไก่นะครับ import เข้ามา เห็นไหมครับ นี่คือวิดีโอใหม่ที่เรา export ออกมาเมื่อกี้นะครับ ก็ ลากมาเลยครับ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้อยู่ตรงไหน อ่ะ อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะลบอันนี้ไปก่อน แล้วเอาอันใหม่เนี่ยมาวางทับไว้ข้างบนเลยนะครับ มันก็จะความยาวมันก็จะตรงเป๊ะเนาะ เพราะว่าเรา copy มาแบบเหมือนเดะเลย ก็คือความยาวเท่ากัน ทีนี้ลองกด play ดูเนี่ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปักเข้าไป เราแต่งรากแล้วโตมารากสวยแน่ๆ
อ่า iMovie มันก็จะสลับไปเล่นวิดีโอด้านบนอัตโนมัตินะครับ แล้วนะครับเราก็จะไปกดคำสั่ง Green Screen เนี่ยที่วิดีโอข้างบนนี้แทนนะครับ เพราะว่าเราได้เลือกตำแหน่งไว้แล้วเนาะ จากคำสั่ง Picture in Picture ในวิดีโอที่เราออกไปทำข้างนอกเมื่อกี้นะครับ ไม่งงนะครับ โอเค คลิกให้วิดีโอข้างบนเป็นขึ้นกรอบสีเหลืองก่อนนะครับ แล้วก็ ไปกดตรงนี้นะครับ แล้วเลือกคำสั่ง Green Screen อ่าเท่านี้มันก็จะโปร่งแสงแล้วก็เราได้ลูกไก่มาอยู่ในตำแหน่งล่างขวาตรงนี้นะครับ ลองกด play ดู
เราแต่งรากแล้วโตมารากสวยแน่ๆ
ขึ้นมาแล้ว สังเกตอีกนิดนึงครับว่า
แต่ตอนที่ต้นมันยังไม่โตเต็มวัยนะ
มันยังมีกรอบอยู่นิดๆนะครับก็คือกรอบของ
เราตัด ตัดรากมันทิ้งไปเนี่ย
อ่าวิดีโอที่ติดมานะครับ
จะแต่งมันต้นมันก็จะโตช้าหน่อยครับ
วิธีแก้นะครับก็คือเดี๋ยวออกไปก่อน พอเรากดที่ตัววิดีโอที่มี Green Screen อยู่เนี่ย ไปตรงคำสั่ง Overlay อ่าเห็น กรอบสี่เหลี่ยม ข้างนอกสุดไหมครับ ตรงตรงนี้นะครับ ตรงที่เมาส์ผมคลิกนะ ตรงนี้เราสามารถปรับได้นะครับว่า ว่าจะ เลือกซ้อนวิดีโอแค่ส่วนไหนนะครับ ก็เป็นวิธีที่เราจะลบส่วนที่ไม่ต้องการของวิดีโอที่นำมาซ้อนอยู่นะครับ ก็ในที่นี้ผมก็จะ เลือกเอาแค่ลูกไก่ก็พอตรงขอบนี้เราไม่เอาเนาะ เล็งตำแหน่งไว้ดีๆครับ ปึ้ง อ่ะไม่มา อ่ะนี่ครับ เราเห็นขอบมันอยู่เนาะ คือถ้าเกิดเราเลื่อนเลยไปเนี่ย ไก่แล้วก็จะหายนะครับ เราก็เอาให้ ให้มันอ่าครอบคลุมน้องไก่ แล้วก็ ให้กรอบสี่เหลี่ยมเมื่อกี้มันหายไปก็พอนะครับ พอได้ตำแหน่งแล้วเนี่ย ไปกดตรงตัวถูกนะครับ ตัวติ๊กถูก ปึ้ง เท่านี้ลองดูใหม่
ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปัก
กรอบ สี่เหลี่ยมเมื่อกี้ก็จะหายไปนะครับ
เราแต่งรากแล้วโตมารากสวยแน่ๆ
อ่า เป็นลูกไก่มาแล้ว โดยที่ไม่มีกรอบนะครับ
แต่ตอนที่ ไม่โตเต็มวัยนะ
ง่ายๆแค่นี้ครับ
เราตัด
ก็สรุปอีกทีนะครับคำสั่ง Green Screen เนี่ยก็คือการตัดส่วนสีเขียวออกไปนั่นเองนะครับ ง่ายๆเลย ก็วิดีโอที่เราเอามาซ้อนเนี่ย จะต้องมี background เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็คำสั่งเนี่ยมันก็จะตัดส่วนสีเขียวออกไป ก็จะทำให้วิดีโอที่เราอยากเอามาซ้อนเนี่ยจะเหลือแต่ส่วนที่เราต้องการนะครับ ก็ขอให้สนุกกับการตัดต่อวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ